เพราะว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมนะเราจับหลักของอารมณ์ของจิตให้ได้ ทุกคนนะเมื่อว่าตัวปรุงแต่งมันจะดีไม่ดีติดนั่นติดนี่ติดนู่นไม่ใช่ปัญหานะปัญหาคือ เราจับหลักอารมณ์ของจิตไม่ได้ อารมณ์ของจิตก็คืออารมณ์เนี่ยรับรู้สังเกตเห็นไม่ทำอะไรเนี่ยคือตัวหลักของมันเลยตัวเมนของจิตเลยโดยตรงอ่ะ ที่เราจะอะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บเราก็ทำหน้าที่ของเรารับมันรู้มันฝึกซ้อมอ่ะ ฝึกซ้อมภาวนาคือการฝึกซ้อมที่จะรับมัน รู้มันสังเกตมันเห็นมัน แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกับมัน อันเนี้ยบ่อยๆนี่ก็เรียกว่า จับอารมณ์ของจิตที่เป็นเมนหลักเอาไว้แล้วส่วนสิ่งที่ปรุงแต่งที่มันมาหลอกลวงมันในมายามีเรื่องสลับซับซ้อนกันมานั่นเป็นเรื่องปกติของมันที่มันจะมาให้เรา ได้ทดสอบตัวเองได้ฝึกฝนตนเองว่าเรา เข้มแข็งกับการรับรู้รับไหมรู้ไหมสังเกตไหมเห็นไหมไม่ทำอะไรกับมันไหมอย่างเงี้ย